นี่น่าจะเป็นหนึ่งคอนเทนต์ที่เพื่อนๆรอจากผมมากที่สุดครับ นั่นก็คือการสุ่ม skin ที่แพงที่สุดในชีวิต หลังจากคลิปที่แล้วนะครับที่ผมได้สุ่ม skin อัลฟากุหลาบแห่งชีวิตไปนะครับก็เป็น skin ที่แพงที่สุดในชีวิตผมเพราะว่าผมไม่รู้อะไรเกี่ยวกับระบบเกมเลยนะครับผมโดน skin นั้นไปร่วมหมื่นบาทเพราะผมทั้งเติมสดนะครับแล้วก็ไม่มี skin ใดๆเลยที่จะเป็นส่วนลดให้ได้รับเหรียญมากขึ้น skin นั้นเลยกลายเป็น skin ที่แพงที่สุดในชีวิตของผมนะครับแต่ว่ามันก็ของ rare มากจริงๆนะเพราะว่า skin นั้นนะครับจะมีตัวเลขกำกับนะครับว่าเราได้รับเป็นคนที่เท่าไหร่และตอนนี้ครับมันกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วครับนี่คือ skin ไลลาประทีปนำทางครับคือ skin ระดับ legend แบบเดียวกับอัลฟากุหลาบแห่งชีวิตเลยที่มีตัวเลขกำกับว่าเราจะได้ skin ที่เท่าไหร่ด้วยนะครับมาดูกันว่าวันนี้ผมจะโดนเท่าไหร่และมันจะแพงที่สุดในชีวิตของผมหรือเปล่าแต่ถ้าเพื่อนๆไม่อยากโดนแพงๆครับต้องที่นี่เลยครับเดอะเป็ดขอแนะนำพ่อมด Clever Pay บริการเติมเกมที่สายเปย์เกมวางใจที่สุดในตอนนี้การันตีจากผู้ใช้บริการจริงมากกว่า สามแสน คนสะดวกรวดเร็วพร้อมให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงโปรโมชั่นจัดเต็มพร้อมโค้ดส่วนลดสำหรับคนดูช่องเดอะเป็ดนำไปใช้ลดเพิ่มได้อีกเปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay เท่านั้นอย่าลืมใช้โค้ดเดอะเป็ดกันเยอะๆนะครับเขาจะได้สปอนต่อผมไปยาวๆและตอนนี้ครับเราก็อยู่กับไลล่าประทีปนำทางครับผมก็เป็น skin Nexus C นะครับเป็น skin ระดับ Legend นะซึ่งตู้นี้ก็มาถึงสองตัวด้วยกันเลยนะครับมีทั้งไลลานะครับแล้วก็มีทั้งทามัสด้วยเดี๋ยวเรามาดูของไลลาก่อนครับเป็นยังไง อ่าเหมือนขี่เป็นมอไซค์มานะ อ่าผมสองสีนะครับ อ๋อแล้วก็มีเมื่อกี้เห็นเหมือนเป็นการรวม skin สาม skin นะครับน่าน่าจะเป็น skin ไอดอลนะทั้งสามตัวของแฟนนี่จูซินแล้วก็ซีซี่นะครับใช่ป่าวะใช่แหละนี่แล้วดูการใช้ skill แต่ละอันอ่าการยิงปกติครับก็จะมีแบบว่าแสงแสงนะ อ่า มีวงครับวิ่งไว ท่าสองเป็นไงท่าสอง โอ้โหมีมีปลาฉลามมีปลาฉลามแล้วก็ ulti เป็นไงครับ อ่าแบบนี้นี่จะกลายเป็น skin ที่แพงที่สุดในชีวิตของผมหรือเปล่าครับเดี๋ยวเรามาดูกันฮะเท่าที่ดูแล้วครับต้องใช้ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ เหรียญนะครับในการแลกนะครับและตอนนี้ครับผมมีอยู่ สี่หมื่นหกสิบสอง เพชรนะครับจะโดนเป็นหมื่นหรือเปล่าแต่รอบนี้ผมมี skin เยอะแล้วนะมันอาจจะแบบได้เยอะขึ้นแล้วก็มีอีกหลายๆกิจกรรมนะที่ทำให้เราได้รับการ์ดนะครับหากเราไม่รีบเนี่ยเราก็จะได้การ์ดเยอะนะนี่เดี๋ยวผมซื้อเลยแล้วกัน โอเคกดมาเยอะมากครับตอนนี้ผมใช้ไป หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด เพชรแล้วนะครับผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยใช้ไป หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด เพชรแล้วมาเดี๋ยวเรามาลองสุ่มกันดูครับสิบครั้งไป โอ้ยโอ้โหดูหน้าสุ่มอลังการมาก นี่ยิงปืนไปใส่ เหมือนรูปปั้นทามัส อ่า สุ่มแรกก็ได้ skin แล้วครับเป็น skin ของคาคุระฮะน้องล่มน้องล่ม สวยงามสวยงาม อุ้ยได้อีกได้อีก ได้รับ skin ของไอรีเทลด้วยนะครับอุ้ยได้อีกเหรอ skin ของดิกกี้ครับหมู่ดารากรคือผมชอบเกมนี้อย่างหนึ่งนะคือทุกครั้งที่เราสุ่ม skin เนี่ยเราได้รับ skin อื่นด้วยนะครับทำให้เรามี skin ใช้เยอะอะได้สาม skin เลยนะครับจากการสุ่มครั้งเดียวนะครับไปครับ ฟืบ สุ่มครั้งที่สองเออเหรียญเพียบเหรียญเพียบเหรียญตืมเหรียญตืมอ่าถ้า skin ไหนเรามีแล้วมันก็จะกลายเป็นเหรียญนะครับทำให้เราได้รับ skin ได้ง่ายขึ้นนะครับเราต้องการม่วงๆแบบนี้เยอะๆนะเราต้องการ พันสี่ร้อย นะครับตอนนี้เรามีสามร้อยหกสิบสองแล้วนะครับจุ่มต่อไปครับอีกห้าร้อยไป อันนี้สามสิบ สามสิบครั้งก็คือสามโล สามโลนะครับได้รับ skin เพิ่มครับ skin ของอัลดัสและนี่ฮะมาอีกแล้วครับเย็นค่ำยำเลือด ของเอสเมอรันดาครับตัวนี้ก็เก่งครับอ่าเฮ้ยผมว่ารอบนี้เหมือนจะไม่แพงว่ะไปต่อครับ ขอขอเยอะขอเยอะขอเยอะเออมีแล้วเยอะๆถ้ามีแล้วเยอะเราก็จะได้เปลี่ยนเป็นเหรียญเยอะนะครับสวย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 ไปต่อครับ ชึบ เฮ้ยมาอีกแล้ว skin บินชิตา ราชันสงครามครับมาอีกแล้ว skin คอร์สกระสุนทองคำฮะนี่ส่วน skin อากาศตัวนี้ผมมีแล้วนะครับผมก็ถูกเปลี่ยนเป็นเหรียญนะครับตอนนี้เรามีหกร้อยห้าสิบเก้าเหรียญนะครับขาดอีกแค่นิดเดียวไม่เยอะไม่เยอะไปครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โหรอบนี้เหมือนจะเกลือแต่ก็พอได้อยู่นะครับพอจะมีแบบเหรียญเยอะอยู่เจ็ดร้อยสี่สิบห้าแล้วอ่ะเดี๋ยวเรามาคำนวณกันหน่อยว่าเราเราเสียไปเท่าไหร่นะเท่ากับว่าตอนนี้ผมใช้ไป ห้าพันสามร้อยสี่สิบเจ็ด เพชรแล้วนะครับผมก็ประมาณห้าโลหกโลประมาณนี้ผมน่าจะกดไปหกโลนะเจ็ดโลไป ปั๊บ เฮ้ย โอ้โหตกใจนึกว่าจะมาก่อนอะไรอย่างงี้ คารีน่าครับ ตอนนี้เรามีเก้าร้อยสี่สิบแปดแล้วนะครับเก้าร้อยสี่สิบแปดนี่คือแลกทามัสได้แล้วนะแต่ผมจะไม่แลกทามัสนะครับผมจะเก็บไว้แลกไลลาตัวเดียวนะครับไปครับ ไปกันต่อครับไม่รอไม่รอช้าเยอะอยู่นะที่เราได้เยอะอยู่นะกดไปอีกครับ โอเคหนึ่งสี่สองสองถึงยัง อูขาดนิดนึงอ่ะผมกดแบบครั้งเดียวแล้วกันได้ไหม อุ้ยได้มาห้าสิบถึงครับเรียบร้อยตอนนี้ผมมี หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง แต้มเราใช้เพชรไปทั้งหมด เก้าพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด เพชรนะครับหากคิดเป็นเงินนะครับคิดเป็นเงินก็จะอยู่ประมาณถ้าเติมสดๆนะก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าพันแปดร้อยสามสิบเอ็ด บาทนะถ้าเติมผ่านร้านก็คงจะถูกกว่านี้อีกเยอะเลยนะครับผมประมาณนี้ skin ไลลาโดนมา ห้าพันแปดร้อยสามสิบเอ็ด บาท ห้าพันแปดร้อยสามสิบเอ็ด บาทวู้ ถูกกว่าอัลฟาตั้งเยอะ <laughs> แล้วเพื่อนๆนะครับได้รับ skin นี้ในราคาเท่าไหร่กันบ้างครับจริงๆผมก็พอจะทราบว่าหากเราทำภารกิจทำนู่นทำนี่ไปเรื่อยๆเนี่ยเรากดตอนหลังๆเนี่ยอาจจะถูกกว่านี้เยอะนะครับผมแต่ว่าวันนี้ผมอยากกดให้ทุกท่านได้ดูถ้าเราจะเอาวันนี้เลยเนี่ยเราจะเสียเท่าไหร่นะครับอ่ะผมเข้าร้านค้ากิจกรรมนะครับแล้วก็กดแลกเลยแล้วกันมาดูกันว่าเลขผมจะสวยหรือเปล่าอุ้ยแต่ผมอยากได้อีกหนึ่งร้อยห้าสิบแต้มว่ะผมอยากได้แต้มเพิ่มผมจะเอาภาพประจำตัวด้วยนะครับถ้างั้นเดี๋ยวผมขอสุ่มเพิ่มอีกนิดหน่อยนะผมขอสุ่มเพิ่มอีกนิดหน่อย ผมจะแลกนะครับไลลาแล้วก็เพิ่มภาพประจำตัวไปด้วยนะครับกดแลกมาครับปั๊บ อุ้ย ทำไมมันสวยขึ้นวะ เกี่ยวไหมพอเราพอเราได้ skin แล้วมันรู้สึกสวยขึ้นโอ้ อลังการรับ skin ใหม่ครับประทีปนำทางไลลาครับและเลขผมคือ สองหมื่นสามพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ครับลงท้ายด้วยเจ็ดเจ็ดนะฮะเลขสวยอยู่นะเพราะผมชอบเลขเจ็ดนะครับ มาครับเรียบร้อยครับกรอบอวตารครับนักนักสะสมตัวเก่ามาแล้วใช้ภาพยืนยันใช้ครับส่วนอื่นๆก็มีน่าสนใจนะครับก็มี skin ของโนแลนนะครับผมซึ่งผมไม่ได้เล่นผมก็จะไม่เอา ฮายาบุสะกูชิออนพวกนี้ไม่ได้เล่นเลยนะครับแต้มพอตอนนี้ผมมี หนึ่งพัน แลกอะไรดีฟาซ่าวาเรียคอร์ส อุ้ยคอร์สก็สวยว่ะมังกรจักรกล อุ้ยสวยนะอุ้ยสวยสวยสวยคอร์สมังกรจักรกลก็สวยผมคิดว่าผมน่าจะแลกคอร์สมังกรจักรกลนะครับจัดมาครับน้องคอร์สฉันเลือกนาย เออมันสุ่มเหรอ สุ่มเหรอ ไม่ใช่ให้เลือกเหรอเฮ้ยสุ่มหรือเลือก สุ่มเหรอ เฮ้ยมันคือการสุ่มแล้วผมได้ตัวที่ผมอยากได้ใครรู้คอมเมนต์หน่อยแต่เมื่อกี้เหมือนจะเป็นการสุ่มนะได้ทั้งไลลาได้ทั้งคอร์สมานะครับโอเคครับผมตอนนี้เราก็ได้ skin ไลลามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวดูร้านค้ามีอะไรน่าสนใจอีกก็ไม่น่าจะมีแล้วนะก็มีทามัสนะครับแต่ผมคิดว่าผมไม่น่าจะแลกทามัสแต่ถ้าของมันต้องมีเดี๋ยวอาจจะแลกนะครับเพื่อนๆคิดว่าผมควรแลกทามัสหรือเปล่าครับยังไงก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าไลลาทำอะไรได้บ้างครับผมโดนมาประมาณ ห้าพันแปดร้อย เดี๋ยวเราลองไปเล่นกันดูหน่อยครับว่าใน rank หกสิบดาวเนี่ยจะเป็นยังไงครับสำหรับไลลา skin ใหม่ครับ Nexus สี่นะครับไป ลองดูกัน เอาละครับไม่มีใครเลือกตัวครับผมเลือกตัวน้องเขียวๆที่ถูก buff มาเพียงตัวเดียวในเลนทองกดเลยครับนี่ไลลา first pick กูแตกแน่นอนเลย <laughs> โอเคผมตอนนี้เราเข้าสู่กันในเกมแล้วนะสำหรับ skin Legend ของไลลาครับผมหูดู ความสวยงามอลังการงานสร้างท่าเดินก็ประมาณนี้ดู warp ครับ warp ก็จะเป็น warp ประจำตัวนะมีปลาวนรอบแล้วก็ขี่ปลากลับบ้าน อ่ะแล้วกูก็ <laughs> ดูเพลินไม่ได้กูกลับบ้านจริง <laughs> ฟาร์มครับตัวเราแบบอาจจะแบบน่าเบื่อนิดนึงนะช่วงต้นเพราะเราต้องฟาร์มค่อนข้างเยอะนะครับ
灯台を使えば
แต่เพื่อนเรากำลังจะโดนหรือเปล่า
父さん
มีการโดดมาแล้วผม ulti ไปเรียบร้อยครับแตกครับและยิงตัวนี้โอ้ยอึ๊บอีกนิดนึงเออเพื่อนเก็บงานได้สวยงาม ถือว่ามาซ้อนที่อย่างสวยครับ ยังไงครับขออนุญาตเอาบ้านครับ เอาเกาะเหลืองครับเอาบ้านเอาบ้านเกาะเหลืองมีการโดดมาสโลว์นิดหน่อยปาท่าหนึ่งไปแล้วยิงปึ๊บเรียบร้อยครับ เพื่อนซ้อนสวยงาม ฟาร์มฟาร์มไปครับฟาร์มฟาร์มไป ค่อยๆครับ ตัวเราเก่งนุ่นสิบแปดนาที ดาบคริเรามาขวานคริเรามาแล้วครับก็จะทำให้เราคริแรงขึ้นมากๆนะ ลองยิงเพจดูได้ครับปับปับ ปับปับอุ้ยตายเลยครับโอ้โหขวานคีเรามาเรายิงเทตายเลยอันตีทีเดียวนี่ที่มันแรงเพราะ skin ใหม่เนี่ยถ้าเป็น skin เดิมนี่คือไม่แรงเท่านี้นะ ถ้าเป็น skin เดิมไม่แรงเท่านี้ ยิงไปครับยิงไปครับ ยิงไปครับยิงไปครับ โอ้ยอย่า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 ขอโทษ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 ล้อเล่นล้อเล่นเอาต่อเอาต่อเอาต่อมาเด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 ยิงท่าหนึ่งไปนี่คือครีเตก
私たちの肩にかかってるんだよ。
ดูดิ แรงจัด โอ้ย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 ชิบหาย แหลมไปนิดนึงอยากได้เขาไงเจอปลาใส่เรียบร้อยลงไปนอนผมคิดว่าผมอยากได้ปืนทำลายล้างนะครับเอามาได้ยิงไกลนะเป็นของแบบของประจำตัวของไลลาเลยนะครับ จะเอาเหรอ หรือจะเอาอุ้ยแต่เยอะเยอะมาก เยอะมากแล้วผมอันติเข้าไปปากเข้าให้เรียบร้อยลงไปนอนเรียบร้อยตัวนี้ครับขี้แตกโอ้โหอยู่สองคนแบบนี้แต่ผมว่าผมไหว ผมว่าผมไหวมาเด้ผมว่าผมไหว ตัวนี้ครับเทคนิคการเล่นก็จริงๆก็ไม่มีอะไรมากนะก็แค่ยิงธรรมดานะครับแต่ถ้าเป็นไปได้นะครับถ้าระยะมันไม่ถึงเราสามารถที่จะท่าหนึ่งใส่คีปได้นะแล้วก็แบบว่า ใช้ระยะปืนไกลเราเข้าไปยิงนะครับ เอาเรียบร้อยครับปรับปรับปรับอันติมึงเรียบร้อยโอ้โหเราแรงจัดแล้วผมชอบความ ulti ของไลลาอย่างนี้มันออกค่อนข้างไวนะคือปกติ ulti ที่แบบยืดระยะไกลอย่างเงี้ยมันจะออกช้าใช่ไหมมันทำให้เวลาเรากดทันทีอ่ะเขาจะหลบได้ แต่เนี้ยโอกาสหลบได้ค่อนข้างน้อย เพราะว่ามันออกมาไวเหมือนกัน damage เราแรงจัดไหนลองยิงต้นไม้ให้ดูหน่อยสิ เป็นไงปรับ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 ครึ่งหลอดครับครึ่งหลอดตอนนี้ถ้าเราจะโหดนี่เราต้องมีสิ่งนั้น ชึบชึบชึบโอเคปืนทำลายล้างเรามาแล้วครับก็จะเพิ่มระยะให้กับเรานะครับทำให้เราบอกว่ายิงไกลได้มากขึ้นนะครับเอามา combo skill หนึ่งของเราก็ยิงไกลโคตรๆไปเลยนะครับข้างบน ยังไง มีเหลืองหรือเปล่า เอ้ยเอ้ยเอาไม่ได้กลับแบบนี้เรียบร้อยลงไปนอนโอ้โหเมื่อกี้เห็นเลือดมันลงปะมันโดนเรายิงทีนี่คือเลือดลงเป็น ลงเป็นน้ำ แล้วปล่อยให้ไลลาเกิดแบบนี้ผมบอกเลยว่าแต่ว่า ยิงใส่คีปแล้วไปยิงใส่คนเรียบร้อยเตก กลายเป็นกระรอกไปเลยครับไอตัวนั้นมันมี passive กลายเป็นกระรอกคล้ายๆอาญานะอีซุนอีซุน สักหน่อยปะล่ะ ปึ๊บเรียบร้อยค่าอย่างมากเอ้ยเอ้ยฟิกฟิก ไม่ได้ ต่อให้เราแรงขนาดไหน เราก็ตกเป็นเป้าหมายของตัวล้วงอยู่ดี ไหนไหนไหนก็ไหนละอีกชิ้นหนึ่งครับจริงๆผมจะออกเป็นเงาทะเลข้างนะแต่ว่าผมจะไม่ออกนะผมจะออกเป็นสิ่งนี้เลยนะครับนี่ครับดาบเขียวครับเพิ่มความแรงแบบสุดโต่ง ฟาร์มฟาร์มอีกสักนิดนึงแล้วกันนะครับขอดาบเขียวหน่อย บอกเลยปล่อยใครเกิดไม่เกิดแล้วปล่อยไลลาเกิดแบบนี้เตรียมกรีด
さんはいつも。
ยิงไปปับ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  slow ยิงไปปับอือหือโดนโดนยั่วยุ โดนยั่วยุ แต่ว่ายิงไม่ถึงแต่ว่ายังไงตัวนี้ตัวนี้ถึงอยู่เออ เราไปทางต้นไม้เรายิงต้นไม้เราเจ็บเองแต่ว่า เรายิงปรับ ulti เข้าไปใส่ไอรีเทลไอรีเทลล่วง มีต้นไม้มา ยิงใส่ต้นไม้ slow อืม โอเคต้นไม้ไม่ตายครับ แต่ยังไงอีซุนอีอืม ยืนเดทกันเรายังแพ้ระดับเขียวผมมาแล้วขอยิงต่ออีกหน่อยเกิดแล้วขอยิงต่ออีกหน่อย
どの次元の私だって。
เปิดเล่นๆเปิดเล่นๆ เปิดเล่นๆเปิดแบบถามทางเล่นๆ อุ้ยมีลิงมามีลิงมาแถวๆนี้ลิงจะแย่งหรือเปล่า
父さんに。
มีลิงมาลิงมาเหรอลิงลิงมาเจอลิงเจอยิงสี่นัดแตก ผมขายรองเท้าเลยครับขึ้นเงาครับ อ้าวข้างล่างมีคนดัน ข้างล่างมีคนดัน แต่ผมยิงใส่คีฟแล้วก็ยิงใส่คนปับปับปับรอหายหายแล้วยิงปับซ้ำอีกหนึ่งทีล่วงลงไปนอน ยังไงอีอีชุนอีซุน ขอแปะท่าหนึ่งหน่อย ขอแปะท่าหนึ่งหน่อยไม่มีใครให้แปะท่าหนึ่ง ยิงใส่ต้นไม้เนี่ยแหละโอ้แต่ต้นไม้มีสะท้อนไม่ดีไม่ดีไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แล้วหนึ่ง ขอเขาฟิกไปยิงแล้วกันฟิกไปยิงฟิกไปยิงฟิกไปยิงอือหือ damage กูบ้าจัด <laughs> โคตรแรงโคตรสวยโคตรนัว เกมนี้ผมก็ทำ damage ไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมโอเคครับก็รีวิวไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ skin ใหม่นะครับประทีปนำทางนะครับของไลลานะครับก็ผมก็โดนไป ห้าพันแปดร้อย ครับแล้วเพื่อนๆครับโดนกันไปเท่าไหร่ครับสำหรับวันนี้ครับลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าอยากให้ผมทำอะไรเกี่ยวกับ Mobile Legends ครับคอมเมนต์บอกกันไว้ครับไอเดียไหนน่าสนใจเดี๋ยวผมจะหยิบมาทำนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับผมบ๊ายบาย